สวัสดีครับผมโอ๊ค NJ นะครับ วันนี้ก็ จะมาคุยกันเรื่องไฟท้ายที่มี สมาชิกเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยครับแล้วก็วันนี้พอดีก็ว่างพอดี ก็เดี๋ยวเรามาอธิบายให้เพื่อนๆทราบกันนะครับว่ามันมีกี่ตัวกี่แบบแต่ละแบบอยู่ในรถปีไหน ทีนี้จะได้รู้กันเลย เริ่มต้นเลยก็คือตัวปี 14 ปี 14 ก็จะมี hybrid กับ1.5x เดี๋ยวเราเอา hybrid ก่อน นะครับ hybrid มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับแถบตรงนี้มันจะเป็น สีอมฟ้านิดนึง อันนี้คือปี 14 นะครับทีนี้เรา
เดี๋ยว เราแทรกรูปให้ดูอีกทีว่า14เวลาใส่เต็มๆเป็นยังไงพี่
ใช่เดี๋ยวเราจะแทรกรูปให้ดูอีกทีเพราะอันนี้โต๊ะมันเต็มมันมาไม่ครบ นะครับอันนี้คือปี 14 ที่เราจะเรียกกันสั้นว่า hybrid 14 ทีนี้ ไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับมันมีตัวเดียวมันคือ hybrid แต่มีตัวนี้ อันนี้จริงๆแล้วอ่ะ บ้านเราจะเรียกกันว่าRS 14แต่ถ้าจริงๆแล้วอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะอยู่ในรุ่น 1.5x 1.5x ก็คือเป็นรุ่นที่ option เยอะมาก เครื่องก็เป็นเครื่องตัวเดียวกับ RS เลยแต่มันจะอยู่ในรุ่นเขาเรียก 1.5x จะไฟมันจะเป็นแบบนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเป็น RS เนี่ย เอาจริงๆแล้ว RS คือเหมือนไฟบ้านเราเดิมๆจากโรงงานเลยครับ RS นะจำนะครับอันนี้ 1.5x แต่ถ้าเกิดเป็น RS แท้ๆเลย มันจะเป็นเหมือนบ้านเราเลยที่ไม่มีอะไรเลย แต่พอมาบ้านเราเนี่ยเราจะเรียกรุ่นนี้ว่า RS เพราะว่าอะไรครับบอก 1.5x เนี่ยรับรองว่างงกันเป็นไก่ตาแตกไม่มีคนรู้จักแน่เลยเราก็จะแบ่งกันแค่2รุ่นง่ายๆตามภาษาที่เราใช้กันทั่วไปก็คือ hybrid กับ RS แค่นี้14จบ
ไหนพี่ถือเทียบให้ดูหน่อยพี่
อันนี้เนี่ย เห็นไหมครับจุดแตกต่าง นี่เลย2อัน hybrid 14อันนี้เราก็ใช้ศัพท์ที่เรารู้จักกันเลยก็คือ RS 14แล้วกันจะได้ไม่งง นี่นะครับจะเป็นแบบนี้
โอเค
ทีนี้มา ต่อไป ตัวนี้ อันนี้คือเราจะเรียกกันMC ก็คือตัวนี้ครับมันจะติดรถปี 18 ปี 18 ก็คือ จะเปลี่ยนไฟท้ายเปลี่ยนพวก part ต่างๆรอบคันใช่ไหมครับรวมถึงไฟท้ายด้วยตัวนี้เขาจะเรียกเป็นปี MC แล้วก็คือ Minor Change Minor Change ก็จะแบ่งเป็น2รุ่นเหมือนกัน มี Hybrid กับ RS นี่ครับ จุดแตกต่าง นี่เลยให้ดูจุดแตกต่าง จุดแตกต่าง2ตัวนี้ อยู่แค่2จุดนี้นะครับ ช่องไฟเลี้ยวกับช่องไฟถอยอันนี้ เรามองดีๆมันจะออกอมฟ้าเนี่ยครับ2ตัวเนี้ย มันจะออกอมฟ้า นิดหนึ่งย้ำนะครับนิดเดียว คือใส่คู่กันเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้สังเกตก็คือจะมองไม่ออก พอมาเป็น
พี่ลองถือทาบกันดู
อ่ะเนี่ยลองดูคู่กัน
นิดเดียว
ประมาณถ้าเกิดเรามองเฉียงๆ45 องศาเราจะเห็นจุดแตกต่างอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ให้ดูอ่ะ เนี่ยให้อยู่มุมเดียวกัน เนี่ยประมาณนี้ เห็นไหม แต่ทีนี้ อะไรล่ะที่มันแตกต่างระหว่างปี 14 กับปี 18 มันก็คือเส้นไฟตรงจุดนี้ เห็นไหมครับตัวปี 18 มันจะโค้ง นอกจากรูปทรงนะรูปทรง เขาเรียกอะไรอะ body เหมือนกันหมดนะครับลืมบอกไป Jazz GK ทุกปีใส่ไฟร่วมกันได้นะครับมันคือรูปทรงเดียวกันมันต่างแค่การดีไซน์ต่างกันแค่ดีไซน์เท่านั้นนอกนั้นเหมือนกันหมด คือปี 14 เนี่ย ปี 18 ก่อนปี 18 ไฟท้ายมันจะโค้งเวลาเปิดมันจะโค้งลงเดี๋ยวเรา เปิดนี้ดู นี่เลย สองฝั่งเลยนะครับอันนี้คือปี 14 เส้นมันจะมาแค่นี้ส่วนเสาเนี่ยปี 14 กับปี 18 ข้างบนเนี่ยต่างกันแค่ตรงนี้ ตรงปี 18 อ่ะตรงนี้จะเป็นสีดำส่วนเส้นไฟข้างบนเหมือนกันนะครับเส้นไฟเหมือนกันต่างแค่จุดนี้เนี่ยเวลาเปิดเห็นไหมครับสองฝั่งซ้ายขวา ตัวนี้ลงมาโค้งเข้า และทีนี้ เรามาดูตำแหน่งแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดู full set เลยไอโก้ ไฟถอยไฟเลี้ยว โอเคทีนี้เรามาดูกันว่าเวลาเจ้าปี 14 กับปี 18 เวลา เปิดไฟแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนโอเคเราไปดูกันเลย อันนี้เป็นไฟหรี่เห็นไหมครับ ไฟหรี่ปี 14 จะจบแค่ตรงนี้ส่วนปี 18 เส้นจะโค้งเข้าโค้งเข้ามาจนสุดเลยโค้งมาถึงนี่เลย โอเคไฟเบรกทีนี้เรามาดูไฟเบรกนะครับเบรกปี 14 อยู่ตรงนี้ ปี 18 อยู่ล่าง นี่ ไฟถอย นะไฟถอยนี่นะครับอยู่ล่างสุดเลยส่วนตัวนี้อยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยว นี่ครับไฟเลี้ยวเห็นไหมจะอยู่ตรงนี้เลยส่วนตัวนี้ก็จะแบ่งช่องอย่างชัดเจน
ที่เดียวกัน
ต้องบอกก่อนว่า ไฟปี 14 กับปี 18 เนี่ยมันใช้ร่วมกันได้เลยนะครับใส่ด้วยกันได้นะไม่ว่ารถคุณจะปี 14 คุณไปใส่ปี 18 รถปี 18 คุณจะมาใส่ไฟท้าย 4 ใส่ได้เลยเพราะ body เนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง ชุดเนี่ย body เหมือนกันหมด ต่างแค่ดีไซน์ของไฟเท่านั้นเองที่จะไม่เหมือนส่วน เสาบนคือแนวไฟเนี่ยเส้นเดียวกันหมดเหมือนกันเป๊ะต่างแค่สี ปี 18 ที่เป็น minor change เนี่ยมันจะเป็นสีดำส่วนไอ ตัวปี 14 อันเนี้ยสีตรงเนี้ยครับจะตามจุดนี้เสมอถ้าเกิดเป็น hybrid ตรงนี้ก็จะฟ้าเหมือนกันเป็น R เป็น RS เราเรียกง่ายๆ RS แล้วกัน RS ก็จะเป็นแดงเหมือนกันแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเราไปดูรูปเต็มๆตอนท้ายแล้วกันว่า แต่ละตัวแล้วเปิดแล้วเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูรูปตอนท้ายกันดีกว่าทีนี้เราไปดูรูปเต็มๆกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นไงอันนี้นะครับเป็น RS 14 ส่วนอันนี้ เป็น hybrid ปี 14 ตัวนี้ hybrid MC ปี 18 แล้วก็ตัวนี้ RS MC ปี 18
ซื้อกับร้านเราดีไงพี่
ซื้อกับร้านเราครับอันดับแรกเลยการติดตั้งคุณจะได้สายไฟซ็อกเก็ตนี่นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับสายไฟเดิม นี่แบบนี้ ตัวล่างปลั๊กหัวปลั๊กท้าย นี่นะครับ
ไม่ต้องตัดต่อสายไฟรถ
แม้แต่ต่อสายไฟ ก็คือทุกอย่างเสียบปลั๊กแล้วจบเลย อันดับที่2คุณใส่ของแพง มันจะต้องมีประกัน ก็คือการรับประกันการบริการหลังการขายการบริการหลังการขายคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นคุณใส่ไป แล้ว คุณจะได้บิลจากร้านอยู่แล้วเป็นบิลที่เดี๋ยวผมบอกลูกค้าไปแจ้งประกัน วันใดวันหนึ่งไฟท้ายคุณแตก ประกันจะต้องให้คุณมาใบเสนอราคาซึ่งผมก็ต้องทำใบเสนอราคาจากบริษัท ส่งให้ประกันเพื่อให้ประกันตรวจปุ๊บแล้วประกันโทรเช็คบริษัทเอ้ยราคานี้จริงไหมเช็คเสร็จปุ๊บทุกอย่างตรงกันหมด เขาก็จะอนุมัติในราคาที่เราแจ้งคุ้มครองไว้หรือราคาที่คู่กรณีต้องจ่ายเพราะเป็นราคาที่มันเป็นบิลมาตรฐาน เนี่ยนะครับอันดับแรก แล้วก็ถามว่า มีข้อเสียไหม ข้อเสียมีครับ <laughs> อาจจะแพงกว่าร้านอื่นนิดหน่อยครับแต่คือ เรามีบริการหลังการขายที่เอาง่ายให้คุณสบายใจหลังการขายแน่นอน โอเคเราก็เห็นกันไปทุกแบบแล้วนะครับว่าไฟตัวไหนเป็นยังไงไฟตัวไหนหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ มีอะไรที่แตกต่างกันก็ไว้คลิปหน้าแล้วกันครับว่าเราจะมาทำอะไรต่อแล้วก็ใครอยากได้อะไรใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตระกูลแจ๊สเนี่ย พวกของแต่งอะไรตัวนอกตัวในแตกต่างกันยังไงก็ลองทักมาครับหรือคอมเมนต์กันใน YouTube ก็ได้เดี๋ยวผมมีเวลาว่างจากหน้าร้านแหละเดี๋ยวผมมาทำให้ดูเหมือนคลิปนี้ครับโอเคนั้นลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ